เวียกกะการงานกะสร้าง
ฮาลี่ฮาโลทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีลประเทศเยอรมนีเช่นเคยนะคะ
มื้อนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันเฮ็ดเวียกในเฮือนในซานเนาะจ้ะ อ้ายบ่าวเยอรมันก็ถือว่าเป็นพ่อบ้านอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ซอยอันแม่บ้านเฮ็ดเวียกในเฮือนเนาะก็ถือว่าเบาแรงเราได้เยอะเลยนะคะ ไหนจะเอาผ้าไปซักแล้วก็เอามาตาก ไหนจะดูดฝุ่นให้อีก ส่วนเรื่องในครัวก็เป็นหน้าที่สาวญ้อนะคะ มื้อนี้ก็สิมาทำการเฮ็ดแนวกินอาหารแซ่บๆให้อ้ายบ่าวเยอรมันกินอีกแล้วค่ะ พอดีในตู้เย็นไปเปิดเห็นปลานะคะ ก็เลยสิเฮ็ดเป็นเมนูปลาให้อ้ายบ่าวเยอรมันกินเนาะมื้อนี้ก็บ่พ้นอาหารอีสานบ้านเฮาคือเก่าละจ้าแนวถนัดของสาวญ้อเนาะเมนูนี้สาวญ้อเฮ็ดเป็นแต่น้อยๆผู้ใดเพราะว่ายายเพิ่นสอนเนาะค่ะจำได้ว่าน่าจะเป็นปสามปสี่นี่ละเพิ่นสิชอบให้เฮ็ดไปวัดให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะตอนที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพิ่นก็มักไปวัดแท้ใดเวลาเพิ่นกลับจากวัดเนาะวัดกับโรงเรียนไกลกันเพิ่นก็สิเอาข้าวก้นบาตรมาฝากเรียกได้ว่าสาวญ้อก็ใหญ่มาพร้อมข้าวก้นบาตรหลวงปู่อยู่เด้แล้วตอนนี้แม่ของสาวญ้อก็ได้เป็นแม่ออกวัดคือกันกับยายเลยเนาะจ้ะเพิ่นก็ไปวัดคู่มื้อเนาะก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ เพราะว่าเฮ็ดให้เพิ่นบ่เหงาเนาะเฮาก็จะได้บ่เป็นห่วงหั้นนะอย่างน้อยเพิ่นก็มีหมู่อั่นคุยเนาะจ้ะมาเข้าเรื่องเมนูวันนี้นะคะ เมนูวันนี้ก็คือแจ่วปลานั่นเองจ้าแจ่วปลาก็จะเป็นสูตรใครสูตรเราเนาะส่วนอันนี้เป็นสูตรสาวญ้อที่เฮ็ดมาตั้งแต่ยังน้อยเนาะแต่สมัยยายสาวญ้อเพิ่นสิใส่เกลือกับปลาแดกลงไปเนาะแต่สาวญ้อใส่น้ำปลาปลาแดกสิมาใส่ทีหลังเอา เพราะว่าต้องประหยัดมันแพง <laughs> ต้มปลากับเครื่องสมุนไพรแล้วแล้วเนาะเราก็จะเอามาตำแบบนี้นะคะก็สิตำพริกก่อนแล้วก็ค่อยตำปลาลงไปเนาะสาวญ้อก็สิตำบ่แหลกนะคะ ปกติต้องตำให้เพิ่นแบบละเอียดเลยเนาะแต่มื้อนี้อยากกินแบบพอได้คุยหั้นนะจากนั้นก็จะใส่น้ำซุปลงไปพอให้มันคลุกคลิกนะคะคืออยากกินแบบน้ำคลุกคลิกเนาะมื้อนี้แล้วก็จะใส่ปลาแดกหนึ่งสหายนะคะมื้อนี้หนึ่งสหายพอเนาะเพราะว่าน้ำปลามันเค็มอยู่แล้วก่อนหน้านี้ไอ้บ่าวเยอรมันมักกินแบบส้มจักหน้อยเนาะค่ะสาวญ้อก็จะใส่มะนาวลงไปจากหนึ่งซี่ตามด้วยของสำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือข้าวคั่วนั่นเองแจ่วปลาไม่มีข้าวคั่วนี่มันไม่อร่อยเด้ในความคิดของสาวญ้อดอกว่าแล้วก็ทำการโคเลคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสนะคะ พอหมักแล้วเราก็ค่อยใส่ผักลงไปเนาะวันนี้ได้ผักมาสองสหายนะคะ นั่นก็คือผักบัวเนาะผักบัวก็คือต้นหอมนั่นเอง และก็ผักหอมป้อมผักหอมป้อมก็คือผักชีนั่นแหละค่ะ แต่ละที่เพิ่นก็จะฮ้องบ่คือกันเนาะค่ะ แต่บ้านสาวญ้อเพิ่นฮ้องแบบนี้เนาะแล้วก็จะทำการคลุกเคล้าโคเลอีกครั้งหนึ่งเนาะให้เข้ากันปลาอีกส่วนหนึ่งสาวญ้อก็จะเอามาทำเป็นต้มนะคะ จะได้แบบสดน้ำร้อนๆเนาะค่ะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแล้ว ได้สดน้ำร้อนๆนี่คือมีแฮงยาวๆเลยเนาะแบบมันอบอุ่นต่อร่างกายไง ใส่ไปเยอะๆ บ้านเราชอบสดนะคะ บีบมะนาวไปจักน้อย เสร็จแล้วค่ะ นี่คือหน้าตากับข้าวของเราวันนี้นะคะ เป็นแจ่วปลาเนาะแล้วก็ต้มปลานะคะ ก็ทำแบบง่ายๆเนาะค่ะ เมนูของบ้านเรา ผักกับก็จะมีผักอหย่างผักสลัดครอสบ่เพิ่นฮ้องนี่ค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวกับอ้ายบ่าวเยอรมันจ้า
Hallihallo, Radikap, moin moin. So, wollen wir mal gucken, was es hier Leckeres gibt. Ui. Mm, das riecht ja schon gut. Probieren. Der Reis leuchtet so schön im Licht. <laughs> Kann man das sehen, wie schön der leuchtet? <laughs> Hm. Hm. Sehr, sehr lecker. Hm. Oh ja. Hm. Schön scharf ist es auch. Attila, hier lecker essen. Komm mal her, du verpasst was.
Ja, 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 ja. Ich komme gleich.
Ja, nicht gleich, jetzt, Tila, jetzt.
Guten Appetit.
Danke, gleichfalls. Hm.
ก็นี่ล่ะค่ะคือวิถีชีวิตของเราสองคนเนาะค่ะ มักกินอาหารไทยอาหารอีสานคือกัน ถึงอ้ายบ่าวสิพาพักอยู่อพาร์ตเมนต์น้อยๆแต่ก็พอได้กินอาหารไทยทุกคาบอยู่ใดและที่สำคัญอ้ายบ่าวเพิ่นบ่ดูดบุหรี่เนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นบ่เอ่อกินเหล้าเนาะเพิ่นก็งดไปแล้วนะคะเหล้าก็ถือว่าเป็นโชคดีของสาวญ้ออีกอย่างหนึ่งแล้วก็ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนี้เนาะค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชูส.